นักเตะคนหนึ่งที่สอบผ่านแน่ๆในยุคของอโมริมก็คือคนนี้ครับ อามัด ดิยาโล แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับที่ทำผลงานได้ดีคนหนึ่งในนั้นก็คือคนนี้ครับ มาครับมาครับ พาทุกคนมาดูฟอร์มของอูกาเต้กันครับ คนนี้หลังจากปรับตัวแล้วเนี่ยก็คงเส้นคงวาที่สุดเลยครับ จังหวะแย่งบอลตัดบอลนี่เนียนตามากๆนะครับ ได้รับเสียงปรบมืออยู่ตลอดเลยนะครับในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่ตัดบอลสวยๆ แล้วก็เชื่อมต่อให้เพื่อนไปทำเกมต่อได้เลยนะครับ นอกจากตัดเกมแล้วก็ยังอยู่ใกล้ๆให้เพื่อนคอยส่งบอลแล้วก็เชื่อมบอลกันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ หรือจะเป็นจังหวะนี้ที่สร้างโอกาสให้เพื่อนๆก็มีนะครับ ตรงกลางโล่งๆ เปิดขึ้นหน้าหลุดไปให้เซิร์กซีนะครับสำหรับเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เบอร์ 25 สอบผ่านครับผม บีบีน้องๆแฟนๆช่องเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์มาเลย PM รออ่านอยู่นะครับ เจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น